นี่ เด้ๆ เด้ในป่า นี่ งามอีหลี
มันกัดกินนะ
สบายดีพี่น้อง รถเฮาสิมอดเลย นี่ ขี่รถกำลังสิเมือแต่นา พัดว่าเห็นดอกกระเจียว มีแต่ดอกงามๆ นี่ นี่ล่ะยาย ยายเราเอาเสียมสับเอามันง่ายกว่า ต้นนี้พร้อมยาย เนี่ย
เออ หาเลาะอันนี้บ่จักสิได้ดอกกระเจียวเนาะ
ตัวนั้นงามอีหลี เนี่ย ตัวนี้ก็งามยาย นี่นี่ งามอีหลี
กำลังจูม
ดีๆ ตัวนี้ก็งามเลย ตัวนั้นอีก
แต่ว่าไปเลาะอยู่กับของได้นี่
นี่มาเบิ่งดอกนี่ น่ะพี่น้อง ตัวนี้มันอยากใหญ่ ตัวนั้นงามเลยยาย นี่ ปุลุยอยู่นี่นะ เอ๊ะ นี่ เฮาบ่ได้เอามีดแหลมเฮามา นี่ดอกนี่ยาย มันลิบอะไร สองดอกนะ งัวเหยียบมัน ตัวนี้ก็นะ งามอีหลี เด้ๆ ตัวนี้ก็นี่ ตัวนั้น คักอีหลี
จำนี่นะ พอดีกิน
พอดีอ่อนๆ เนาะ นี่ตัวนี้ เด้ๆ เด้ในป่า นี่ งามอีหลี ใช่ เฮาเห็นตัวนี้ก็งามได้ ใช่เลย เห็นนี่นะ มากิน เห็นแต่หัวมัน เออ นี่เด้ นี่เหี่ยวบ่ นี่นะ ยังบ่ได้เหี่ยวเลย ว้า ดอกมูกหลายเลย พู้น พู้น คักอีหลี นั่นน่ะ ยายสับ ป้อ คันเฮามาตอนเช้าคือสิได้หลาย นั่น หมดแล้ว อยู่พี้ยาย นั่นน่ะ ดอกงามๆ จุ่มๆ มันน่ะ นี่
มันกัดกินแล้ว
ตัวนี้พร้อม เบิ่งสิจับเอา นี่นะ พี้ พี้ยาย คักอีหลีดอกนี่ นี่นะ ดอกกระเจียวขาวบ่มีแล้วเนาะ นี่ตัวนี้ ตัวนี้คักอีหลี นี่นะ นี่ตัวงาม
มันหักออกมาเป็นตัวชิ้นเนาะ อันนี้คือครับ
เขาเจ้าก็บ่ได้มาหาเนาะ ถืกมื้อเขาบ่ได้มาหานะ พู้น พู้น พู้นยาย นี่นะ นี่
หัวก็เหยียบ
พู้น พู้น
ขับไปได้หลายเนาะ
สับไปให้คัก นี่ งัวไผได้ฮ้อง งัวเฮาบ่ นี่พี่น้องมาหาดอกกระเจียว ยามค่ำๆ มาเด้อสติงเอ้ย
เก็บดอกกระเจียว
หาเก็บดอกกระเจียว
งัวกัด กัด กัด
ยังกินได้เนาะยาย มันกัดแต่ปลายมันเนาะ ขี่รถอีต๊อกต๊อกมาพี่น้อง ดอนในบ่อนนาพ่อต้องเมื่อกี้นี่นะ ฮะ กะป้อม กะป้อม กะป้อมขึ้นแล้ว ป้า ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮง อ้า ยายเนี่ย ตัวนี้ ตัวหน้าพ่อมันน่ะ ตัวพุ้นหั่นดิ เห็นบ่ เรียงกันเลยนะพี่น้องเอ้ยนะ อันนี้ก็แม่นนี่นะ ตัวนี้ก็งาม อันนี้นะ ให้ยายสับเอา สับเลยยาย นี่ ดอกไม้ตอนเฮามารุ่นก่อนน่ะ ยังบ่ทันดอก ยังจื่อบ่นี่ ตัวเฮ็ดเป็นอันน่ะ ตะเว็นก็ลับแล้ว ตะเว็นลงต่ำๆแล้ว ใกล้สิค่ำแล้ว กายมาไปเห็นดอกกระเจียวเนาะ ในดอนนี่แหละหลาย ขนาดว่าสวยปานนี้จนค่ำเลย งัวก็ยังเหลืองัวกินยังหลายส่ำนี้ ทางน่าจะไปแล้วบ่ในแจนะ นั่นน่ะ มันมีก็บ่จักอยู่ มาเบิ่งอยู่นี่ก่อนนะ ฮ้อนแฮงอะเลย นี่ยายแถวนี้ แถวนี้ก็มีนี่ เรียงกันงามอันนี้นะ เพิ่นนะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ ตัวนี้ก็แม่น ตัวนี้ก็แม่น โอ้ย ยายเราสับเอา สับเอานี่ เอาตัวนี้มาเท่า นี่ ตัวหน้าพ่อมันดิ <laughs> นี่แคมให้หน้าเขาเจ้านะ ตัวนั้น เพิ่นก็เอาเลยตัวงัวกัดก็ได้
เอ้ย งัวกัดหลาย
แม่หวานทางนั้นอยากเมืออะไรทางนั้น นี่ดอกนี่ เห็น เช้านี่ก็เห็น เฮาดึงเฮาได้แต่ยอด หากะพ้น เฮ้ย ยาย สองดอกนะ งามอีหลีนะ นี่พี่น้อง นี่ ได้สองอันเลยตัวนี้
โหกันเลย
แม่หวานทางไหนอยากเมือเลย คนสับดอกกระเจียวกำลังม่วน อ้าว ดอกนั่น ดอกนั่น น่ะยายนี่นะนี่ สิมาเอาดอกนี้ เบิด เฮาดึง เฮาดึง อ่ะ เบิ่งยายใส่กระเป๋าน่ะ ยายใส่ถุงเสื้อ
เหลือถุงแล้ว
เฮาถิ่มฮอดศพมือเบิ่ง นี่บัดนี้กลับบ้านพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ได้ดอกกระเจียวเลย
ขับแล้ว
ฮ่า คักอีหลี หั่นน่ะ
หมดเท่านี้บ่
คือสิหมดแล้วบัดนี้ ไป <laughs> ขี่รถไถหาดอกกระเจียว
ไปได้ใช้โจทย์ด้วย โอ้ย ยังได้ติดจากหนู
เบิดแล้วบ่บัดนี้ ไปบัดนี้ ไปอีหลีเลยได้บัดนี้ ช่องนาลานอันนี้กะ
ร้านคนไม่เฒ่า ถ่าอยู่ในรถ
ไปปิดคลิปบัดนี้พี่น้อง